สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้เราก็กลับเข้ามาดูดวงรายปักษ์นะคะ Pick a deck หรือว่าเลือกสร้อยหินก็ได้นะคะ ปักษ์นี้นะคะก็คือวันที่วันที่ สิบหก นะคะถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงชะตาวาสนาของเราจะเป็นเช่นไร เลือกไพ่เองดูดวงแทบส่วนตัวนะคะ วันนี้ก็จะมีแค่สองช้อยเพราะเขาเป็นรายปักษ์นะคะ ก็กองแรกนะคะก็จะเป็น หินลาพิสลีนะคะ อันนี้จะเป็นหินเกี่ยวกับ การรักษาหรือว่าหินตาที่สามนั่นเองนะคะ กองที่สองนะคะ อันนี้ ก็จะเป็นหินลาบาโดไลท์หรือหินพ่อมดนะคะ เกี่ยวกับการหยั่งรู้หรือว่าการศึกษาหรือว่าพลังอำนาจสูงสุดอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเหมาะเกี่ยวกับคนที่อยู่ในตำแหน่งงานหรืออะไรอย่างงี้นะคะ แต่อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการแบบ อ่า เขาเรียกอะไรนะ อุดรอยรั่วของการเงินด้วยนะคะนะ ใครสนใจในเรื่องของหินนะ หมอโบไม่ได้ขายนะคะ หมอโบไม่ได้ขายหรืออะไรทั้งสิ้น แต่ว่าคุณสามารถไปที่เพจของลูกศิษย์ของหมอโบได้นะคะ คุณหญิงนะคะ เขาส่งมาให้รีวิวนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะเอารายละเอียดแปะไว้ตรงใต้คลิปหรือว่าตรงใต้คอมเมนต์นะคะ ถ้าใครสนใจในเรื่องของหินนะคะ โอเค เราไปเลือกไพ่กันดีกว่าเนาะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ กองหนึ่งกองสองนะคะ มาดูว่าดวงของคุณในปักนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไปพร้อมกันห้าวิค่ะ หนึ่ง สอง สาม โอเค หวังว่าจะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวยังไง หมอโบจะเริ่มที่ กองแรกก่อนนะคะ สำหรับคนที่เลือกลาพีชนะคะ มากองที่สอง ใครสนใจดวงรายปักษ์ที่เป็นความรักล้วนๆนะคะ ก็ไปติดตามได้อีกช่องหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Tarot หกสิบสี่ Love Healing นะคะ เป็นช่องของหมอโบเองนะคะ จัดทำขึ้นเพื่อการอ่านความรักโดยตรงเลยนะคะ ก็ฝากไปติดตามด้วยนะ มาดูคนกรุ๊ปแรกนะคะ ที่เลือกหินลาพีช โชคชะตาวาสนาของคุณ <laughs> ในวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ครึ่งแรก เอ้ย ไม่ใช่สิ ครึ่งหลัง ครึ่งหลังจะเป็นยังไงของเดือนมกราคม สี่คทาขึ้นมานะคะ King of Wands แปดดาบ สิบคทา The Fool Nine of Swords Queen of Wands Four of Pentacles Page of Cups เจ็ดถ้วย โอเค อ่ะ คนที่เลือกกลุ่มแรกนะคะ ปักเนี้ยน่าจะเป็นอะไรที่คุณเกี่ยวข้องกับในเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าบ้านครอบครัวพอสมควรนะคะ บางคนก็มีเกณฑ์ที่จะแบบต่อเติมบ้าน ซ่อมแซมบ้าน ปรับปรุงหรืออะไรบางอย่างเกี่ยวกับที่อยู่ที่อาศัยก็ได้นะ อืม งานก็มีอิทธิพลกับคุณเช่นกันนะคะ ก่อนหน้านี้ทำงานหนัก นะคะ ปักนี้ก็อาจจะยังเป็นต้อง ยังต้องแบบว่าเฮ้ยมีความโฟกัสกับงานเช่นเดิมนะคะ ตั้งใจทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ย นะ แต่คุณก็อาจจะมีความเครียดบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ในปักนี้โดยเฉพาะในเรื่องของแบบ สถานการณ์บางอย่างนะคะ ทำให้เราจะต้อง ต่อสู้ดิ้นรนฝ่าฟันอย่างเงี้ย บาง เหมือนคุณเพิ่งเริ่มต้นอะไรบางอย่างมานะคะ แต่สิ่งที่จะเข้ามาหมอโบเห็น King of Wands นะคะ เป็น energy ที่ดีในเรื่องของหน้าที่การงานนะ แต่เราเองอาจจะรู้สึกว่า มันแบบ มัน มันกล้าๆกลัวๆกับบางสิ่ง แต่คุณก็พยายามที่จะรักษาสถานะ หน้าที่การงานตำแหน่งของคุณไว้อยู่อ่ะ เออ บางคนก็เพิ่งเริ่มต้นงานใหม่นะ มาได้ไม่นานนี่เองนะคะ อืม ถ้ารอคอยงานนะคะ บางคนเนี่ย ถ้ารอคอยงานก็มีโอกาสที่จะได้ข่าวนะคะ มีโอกาสที่จะได้ข่าวในเรื่องของงาน หรือว่าได้เริ่มต้นใหม่ได้นะคะ ลองดูเนาะ บางทีคุณอาจจะไปสมัครหลายที่อย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าเราเองก็เป็นคนที่เลือกเหมือนกัน ไม่ค่อยกล้าสักเท่าไหร่อย่างเงี้ย โอเค ขอ การงาน เสริมปักนี้ ใครที่ทำงานประจำอยู่นะคะ คือเป็นช่วงเวลาที่ดีในเรื่องของการพัฒนาฝีมือนะคะ แต่บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าเบื่อเบื่อบ้างนะ บางทีอาจจะรู้สึกว่าเบื่อเบื่อบ้าง แต่สิ่งที่คุณทำไม่สามารถมีใครทำแทนได้ เราอาจจะต้องแค่ปรับตัวเท่านั้นเองนะคะ ก็ไปได้เรื่อยๆนะคะ หน้าที่การงานประจำของเรายังไม่ได้มีอะไรสำหรับคนที่ทำงานประจำ สำหรับนักธุรกิจหรือใครก็ตามนะคะ จะมีการตัดสินใจในเรื่องของการลงทุน นะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะอยากที่จะเปลี่ยนบางอย่างนะคะ อยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ในเรื่องของหน้าที่การงานหรือกับครอบครัวมันมีอิทธิพลกับคุณน่ะนะคะ อ่ะ ต่อมาในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินบางคนอาจจะต้องรัดเข็มขัดหน่อยนะ เออ บางทีอาจจะใช้จ่ายไปเยอะเกี่ยวกับครอบครัวหรือว่าบุตรบริวารอย่างนี้นะ มาดูการเงินเป็นยังไงบ้าง ของคนที่เลือกกองแรก การเงินอาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนอาจจะเป็นคู่รักคนรักของเราก็ได้นะคะ ในเรื่องของการเงินถามว่ามีโชคลาภไหม โชคลาภมีไหม เห็น เห็นมีอยู่นะ แต่ก็ไม่ควรที่จะเสี่ยง หรือว่าไม่ควรให้ใครยืมเงินนะ อืม อาจจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆจากการเดินทางนะคะ แต่ส่วนใหญ่อะโชคของคุณจะมาจากโอกาสในเรื่องของการติดต่อสื่อสารซะมากกว่านะคะ อืม ในเรื่องของโอกาสโชคอย่างเงี้ยนะ อืม ปักนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะ มาดูว่าความรักเป็นยังไงบ้าง โชคลาภไม่แนะนำให้เสี่ยงเนาะ อาจจะมีแบบข่าวดีเข้ามาหรือของขวัญหรือว่าเรื่องราวเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆก็เป็นไปได้นะคะ อืม ความรักเป็นยังไง โอ้ย การเรียนก่อนนะคะ การเรียนน้องๆนักศึกษาบางคนมีโอกาสนะคะ ที่จะได้เรียนอะไรบางอย่าง แต่ว่าคุณอาจจะผิดหวังกับบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับการการเรียนนะคะ เนาะ หรือว่าโรงเรียนปิดก็ไม่รู้สิ <laughs> การเรียนนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มันมีปัญหานะคะ สถานที่เรียนหรืออะไรก็ตามนะคะ หรือว่าคุณเพิ่งแบบรู้นะคะ ในเรื่องของผลสอบหรืออะไรมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ ก็บางท่านอาจจะเหมือนมีปัญหากับประเด็นของหัวใจอยู่นะคะ สิ่งสิ่งนี้เลยทำให้เรามีปัญหากับการเรียน แต่ว่าครูบาอาจารย์ดีนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดีในเรื่องของการเรียน แต่หัวใจเราไม่ค่อยโอเคตรงๆเลยนะ เออ ต่อมาการเงินนะคะ การเงินปักนี้ เฮ้ย การเงินบอกไปแล้ว การเงินบอกไปแล้ว โทษที อ่า ต่อมาในเรื่องของความรัก ความรักนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นยังไง ความรัก ความรัก เดือนนี้คุณโฟกัสไปในเรื่องของงาน เอ้ย ปักนี้ ความรักบางคนอาจจะต้องแบบได้ตัดสินใจเลือกความรักที่เป็นรักทางเลือกนะคะ เนี่ย อืม ตัดสินใจเลือกที่จะนิ่ง ตัดสินใจเลือกที่จะเงียบอะไรเงี้ย บางคนก็แบบว่าเหมือนรอคอยการไกล่เกลี่ยกันกับคนรักคู่รักของคุณอยู่นะคะ มาดูความรักสำหรับคนโสดก่อน คนโสดนะคะ เป็นช่วงที่เป็นช่วงเวลาที่คุณจะเจอใคร แต่อาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดี เพราะอาจจะมีความวุ่นวายอยู่ในนั้น ถ้าคนที่จะเข้ามาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ แต่ยังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ดีนะคะ เพราะว่าอาจจะมาในลักษณะแค่หวังแบบผลภายนอก หรือว่าในเรื่องของแบบ ชั่ววูบชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะยังไม่ใช่ช่วงที่ดีแต่ถ้าคุยไปคุยไปอ่ะก็คุยไปได้อยู่ในช่วงนี้นะคะคุยได้อยู่ อืม อาจจะเจอมิตรที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีก็ได้สำหรับคนที่แบบว่ามีคู่อยู่อาจจะต้องเคลียร์กันในเรื่องของการเงินนะความความรักนะคะ เคลียร์กันในเรื่องของการเงินหรือว่าการให้ความช่วยเหลือให้รางวัลอะไรเกี่ยวกับคู่ของคุณหรือคุณได้รับอะไรเกี่ยวกับ อของขวัญจากคู่ของคุณก็ได้นะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ รักซ้อนรักสามเศร้าเนี่ยหมอโบมองว่าเป็นช่วงเวลาที่มันยังแอบอยู่นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยอะไรได้นะคะบางคนอาจจะดีลกับชาวธาตุดินธาตุไฟอย่างนี้เนาะ ทีนี้ขอดูไพ่ความรักก่อนสามใบโอ้ยโทษที ไพ่ความรักสามใบ ความรักมันยังเป็นแบบหนักๆหน่วงๆรักมากโกรธมากหึงมากนะสำหรับบางคนก็ มีโอกาสที่จะแยกย้ายกันเลิกราได้อย่างเงี้ยนะคะ อืม แบบฉับพลันเลยด้วยบางคนก็อาจจะแบบ เลิกลากันอย่างฉับพลันบล็อกกันอย่างฉับพลันนะคะอย่างมีสาเหตุไม่มีสาเหตุบางคนอาจจะบล็อกกันอย่างเงี้ยโกรธกันมีประเด็นกันนะคะ สำหรับบางท่านนะไม่ได้บอกว่าจะเป็นทุกคนนะคะทีนี้มาดูเสียงกระซิบจากพระพิฆเนศอยากจะบอกอะไรคุณในปักนี้ปักนี้การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เยอะแต่คุณจะโฟกัสนะคะไปที่บ้านกับบุตรบริวารซะมากกว่านะคะ อืมให้ระวังอะไรให้ระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดที่อาจจะมีปากเสียงได้กับคนรักหรือว่าเพื่อนร่วมงานด้วย empowerment นะคะในปักนี้ ยี่สิบสาม nature คุณอาจจะต้องแบบใส่ใจคุณแม่คุณลูกหรือว่าผู้มีอุปการะคุณหน่อยนะคะในปักนี้เนาะหรือว่านำพาตัวเองแบบ healing เยียวยาอะไรที่เกี่ยวกับธรรมชาตินะคะเข้าใจ สัญชาตญาณที่ลึกซึ้งอย่างเงี้ยเนาะในการ อยู่กับธรรมชาติไปซะอย่างนี้ด้วยนะคะ Divine Support คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณมี Divine Support นะคะจะไปไหนหนใดก็ตามอย่างเงี้ยเออเหมือนเป็นแบบลูกรักของ ลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ empowerment เกิดขึ้นนะมี energy บางอย่างที่เกี่ยวกับ energy ของ power ขึ้นมา น่าจะเป็นจักระที่สามนะคะอันนี้คุณอาจจะต้องทำความสะอาดจักระที่สามด้วยนะบางท่านนะคะ อืม การเสริมอำนาจ การเสริมอำนาจของคุณอาจจะต้องแบบคุณดูแลคุณแม่ หรือว่าดูแลแบบผู้มีผู้มีอุปการะคุณมันจะทำให้เราอ่ะมี มี เขาเรียกอะไรนะ มีบารมีขึ้นนะคะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ Divine Support นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดีมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ ความมั่นคงมันก็เกิด แต่ก็อาจจะมีบางเรื่องที่มันมีความหนักก่อนหน้านี้นะคะ เราก็อาจจะรู้สึกว่าสับสนนะคะ กับการตัดสินใจบ้าง บางเรื่องก็ต้องรัดเข็มขัดบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงที่ร้ายแรงนะคะ ข่าวดีจะมีเข้ามาเกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่นะคะ ให้ระวังปากเสียงนะคะ กับคนรอบข้างด้วย ขอให้กลุ่มแรกโชคดีนะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี เลิฟๆค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองนะคะ ก็คือหินพ่อมดนะคะ ลาบาโดไลท์นะคะ หินแห่งการหยั่งรู้นะคะ ใครที่สนใจหินมงคลนะคะ หรือว่าพลังงานหินนะคะ ก็ไม่ต้องทักมาหาหมอโบนะคะ คุณอาจจะทักไปตรงรายละเอียดใต้คลิปนะคะ ชื่อเพจ ของคุณหญิงนะคะ สายมูนะคะ ก็ติดต่อไปที่คนขายได้เลยนะคะ เดี๋ยวข้อมูลจะแปะไว้ให้นะคะ โอเค เรามาดูกันนะคะว่าคนที่เลือกกลุ่มที่สอง โชคชะตาวาสนาดวงรายปักษ์ของคุณนะคะ แบบกระชับกระชับนะคะ ในปักนี้ก็คือวันที่ สิบหก สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ จะเป็นเช่นไร อ่ะ ออกมาใบแรกเลยนะคะ เหนื่อยเหรอ <laughs> เหนื่อยมากเลยอ่ะ กลุ่มสองเป็นไรเนี่ย ร่างกายขาดการพักผ่อนนะ บางท่านนอนดึก บางท่าน บางท่านก็เสพ เสพ เสพติดข่าวเยอะมากเลยนะ <laughs> โอเค เหนื่อยเพราะว่าเรารู้สึกว่า คุณทำบางอย่างด้วยตัวของคุณเองอะ แบกภาระหน้าที่ความรับผิดชอบไม่มีใครช่วยเหลือ ด้วยลำแข้งตัวเองล้วนๆน่ะ เหนื่อยมากนะคะ บางคนต้องแบบแบกภาระครอบครัว หรือว่าต่อเติมบ้านย้ายบ้าน หรือว่าบางคนอาจจะต้องแบบ คิดมากในเรื่องของครอบครัวที่อยู่ที่อาศัยอย่างนี้ก็ได้นะคะ ทีเนี้ยความคิดมากของคุณในเรื่องของการที่คุณต้องการความมั่นคง นะคะ ต้องการความมั่นคงหรือว่าการที่แบบอยากจริงจังกับในเรื่องของความมั่นคงของชีวิตอย่างเงี้ย มันมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะ ในเดือน เออไม่ใช่ในครึ่งหลังเนี้ยนะคะ แต่ว่าหลายท่านโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะคะ เปลี่ยนงานใหม่ อืม มันก็เหนื่อยแหละ แต่ว่าความเหนื่อยอ่ะ มันนำมาซึ่งสิ่งที่ดีนะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้มันจะนำมาซึ่งสิ่งที่ดีกับการเริ่มต้น เริ่มต้นธุรกิจใหม่หรอ งานใหม่หรอ มีข่าวอะไรใหม่ๆเข้ามา หรือว่าแม้แต่ที่อยู่ที่อาศัยใหม่อย่างเงี้ย มันอาจจะเบื่อบ้างเหนื่อยบ้าง แต่ว่าทุกอย่างจะโอเค เพราะว่าสามถ้วยต้องเป็นไพ่แห่งข่าวดี การเฉลิมฉลองเกิดขึ้นนะคะ บางท่านมีเกณฑ์ได้รับข่าว ข่าวดีเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ ส่วนใหญ่เดือนอ่าครึ่งหลังเนี้ยคุณจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของหน้าที่การงานซะส่วนใหญ่นะคะ หรือแม้แต่บางคนความสัมพันธ์ก็มีเกณฑ์อย่างมากที่จะมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่เช่นกันนะคะ เหมือนคุณ manifest บางเรื่องอยู่ นะคะ บางท่านกำลัง manifest บางเรื่องนะคะ อยากที่จะให้ตัวเองแบบประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่คุณพยายามคุณทำนะคะ ในครึ่งหลังเนี่ยต้องบอกเลยว่า คุณทุ่มเทมากๆนะคะ กับสิ่งที่คุณได้ลงมือทำแล้วก็ได้เริ่มนะในในครึ่งหลังนี้นะคะ ซึ่งมันทำให้คุณอะ เหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าการสร้างพื้นฐานให้กับความสำเร็จของตัวเองคุณรู้ว่าอะไรจะเข้ามาแหละ เออ นะ ช่วงการเปลี่ยนแปลงไม่มีใครไม่เหนื่อยนะคะ ต้องบอกไว้เลย ไม่มีใครไม่เหนื่อย เอามาเริ่มกันที่ ปักหลังเนี้ยรู้สึกว่าจะเหนื่อยนะคะ แต่ความเหนื่อยของคุณมันเป็นความเหนื่อยที่ระดับ ระดับผู้นำอะนะคะ มาดูว่าเริ่มต้นงานก่อนเลย งานเป็นยังไง หน้าที่การงานของคุณอาจจะต้องแบบมีความ balance การแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นอะไรคุณจะแก้ไขได้นะคะ คุณจะแก้ไขปัญหานั้นได้ ได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะคะ ให้ความช่วยเหลือดีในเรื่องของการงานนะ หรือ คุณได้รับความช่วยเหลือนะคะ จากใครสักคนนะคะ ในเรื่องของการให้คำแนะนำที่ปรึกษาที่ดี ในเรื่องของการงาน ไพ่เหรียญไม่ขึ้นเลยอะ่ะ อืม ใครที่รอคอยงานใหม่ มีเกณฑ์จะได้ข่าวในเรื่องของงานใหม่นะคะ บางคนอาจจะมีเพื่อนติดต่อให้ก็มีนะคะ ข่าวดีกำลังจะมาครึ่งหลังนี้ มาขอดูเรื่องเงินหน่อย เงิน ไพ่เหรียญไม่ขึ้นเลย ขอดูเงินเป็นยังไง บางคนอาจจะ ใช้จ่ายเยอะเกี่ยวกับการเดินทาง การโยกย้าย หรือว่าเกี่ยวกับพาหนะนะ หรือว่าบางคนอาจจะ มีแบบ การทำบางอย่าง ลงทุนอะไรบางอย่างนะคะ เพื่ออนาคตของตัวเอง แต่เงินก็ดี เงินดีอยู่นะ แต่ว่ามันยังไม่ได้แบบ เฮ้ย มีอะไรที่มันหวือหวาเข้ามานะคะ แต่มันเป็นการเงินที่เราลงทุนไปเพื่ออนาคต หรือว่าเราอาจจะต้องแบบ ได้ใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางทางไกลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ถามว่าเงินน่ะมันมีจะมีรายรับเข้ามาไหม สิบเหรียญค่ะ เงินกำลังจะเป็นสิบเหรียญ บางคนขยับขยายขายของได้ หรือว่ามีงานที่สองเข้ามาทำให้คุณมีรายได้เข้าเช่นกันนะคะ แต่คุณอาจจะศึกษาบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังจะลงมือทำจะออกมาเป็นเงินได้ในอนาคตนะคะ ถามว่าโชคลาภมีไหม ยังไม่เห็นไพ่แห่งการเสี่ยงเกิดขึ้นนะคะ โชคลาภ โชคลาภยังไม่มีนะคะ ปักนี้ ยังไม่เห็นนะคะ มาดูในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพต้องการการนอนนะคุณ ร่างกายของคุณ การพักผ่อนการนอนนะคะ ความเครียดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ควรที่จะดูแลใส่ใจนะคะ ขอดูข่าวที่จะเข้ามามันคืออะไรคะ คุณจะมีข่าว ข่าวดีเข้ามาเกี่ยวกับกฎหมายเอกสารหรือว่าสัญญาการรอคอยอะไรบางอย่าง การเซ็นสัญญาการจดทะเบียนหรือว่าวีซ่าพาสปอร์ตหรืออะไรต่างๆนานานะคะ contract อะไรบางอย่าง ซึ่งจะเป็นข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการต่อสัญญานะคะ เออ เอกสารอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าผลของ การสอบผลของอะไรบางอย่าง ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นข่าวดี นะคะ ประหลาดใจมากอะไรอย่างเงี้ย อืม โชคดีค่ะ เอ่อ สุขภาพเหรอ สุขภาพก็การนอนเนาะ แล้วก็ความเครียดด้วยนะคะ ส่วนความรักเป็นไง เขาดู แต่คุณมีข่าวดีเข้ามาแน่นอน คุณมีข่าวดีเข้ามาแน่นอน อาจจะเป็นการเฉลิมฉลองที่อยู่ใหม่บ้านใหม่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษานำทางให้เราไปถูกที่ถูกทางนะคะ อืม ใช่ การเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างเนี่ย การเริ่มต้นของคุณ คุณได้รับการปกป้องที่ดีมากๆนะคะ จาก Divine หรือว่าโชคกำลังเข้าข้างคุณ กับสิ่งที่คุณกำลังเริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่ต้นปีเลยเนี่ย ดีมาก ทีนี้เรามาดูว่าความรักจะเป็นยังไง ความรักของคนกลุ่มสอง ขอความรัก ขึ้นมาเศร้าใจทุกข์ใจหงุดหงิด บางคนรู้สึกว่าสับสนกับความสัมพันธ์หน่อยอะ เบื่อด้วยนะคะ นิ่งอะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะดิวอยู่กับชาวธาตุไฟไหม อืม บางคนดิวอยู่กับชาวธาตุไฟ ถ้าเป็นความรักที่เพิ่งเจอกันก็แบบรู้สึกลุ่มลุ่มหลง ลุ่มหลง คลั่งไคล้อะไรอย่างนี้นะคะ เออ ความรักคนโสดเนี่ย คุณน่าจะได้เจอชาวธาตุดินนะคะ มีเกณฑ์ได้เจอผ่านงานเลี้ยง หรือว่าไปมีตติ้งกันเกิดขึ้น หรือว่าเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะ แต่คุณยังหวงความโสดอยู่นะ เพราะว่าคุณ busy กับชีวิตของตัวเอง การงานหน้าที่ภาระอะไรอย่างนี้นะคะ ความรักของคนมีคู่เป็นไงบ้าง อ่า ความรักของคนมีคู่ก็เป็นผู้ใหญ่นะคะ บางทีอ่ะคำพูดนะคะ คำพูดก็ควรที่จะอย่ามีอีโก้มากนักนะคะ ควรที่จะหันหน้าเข้าหากันพูดคุยกันนะคะ คุณจะได้พูดคุยความในใจซึ่งกันและกันแหละ นะคะ หรือว่าบางทีเราสงสัยคู่เรามีความลับหรือมีใครหรือเปล่าอย่างเงี้ย แต่คุณจะเหมือนเปิดใจคุยกันนะคะ แล้วก็ higher self ของตัวเองอย่างเงี้ย ลองเปิดใจคุยกันนะคะ เหมือนคุณจะได้คุยกับคู่ของคุณอย่างซีเรียสจริงจังนะคะ ในปักนี้ สำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเต็มเต็มสิบดาบเจ็บปวดมากหาคำตอบหาทางออกอยู่นะคะ มีเกณฑ์ที่จะแบบเยียวยา return แก้ไขปัญหานะคะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เพราะมันเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข จะได้ตกลงกันสำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน อ่ะ ขอดูว่า ไพ่ความรักอยากจะบอกอะไร สำหรับคนกองสองนะ Say goodbye <laughs> หันหลังให้กับใครสักคนหนึ่งค่ะ คุณอาจจะหันหลังให้กับใครสักคนหนึ่งคนที่เป็นอดีตของคุณหรือเพิ่งออกมาจากความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ แล้วคุณเนี่ยจะ move on เริ่มต้นใหม่กับตัวเอง สามารถทำได้นะคะ โอเค ขอเสียงกระซิบจากพระพิฆเนศให้คุณปักนี้หน่อยนะ คว้าโอกาสนะ ถ้าคุณจะต้องเริ่มต้นอะไร ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการงานก็ตามนะคะ จะมีข่าวดีเข้ามาทำให้เราแบบ เฮ้ย ได้ ได้มีผลตอบแทนในอนาคตที่ดีมากอย่างเงี้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เสียงกระซิบจากพระพิฆเนศนะคะ spiritual quiet คำถามบางอย่างนะคะ อ่า เหมือนเกี่ยวกับ spirit หรือว่าสายจิตวิญญาณ คุณจะมีคำถามอะไรบางอย่างนะคะ เหมือนบางคนเนี่ยจะไปศึกษาหาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับสายจิตวิญญาณ กฎของแรงดึงดูด ธรรมะ เอาละค่ะ blessing นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีมาก คุณได้รับพรอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ จากพระพิฆเนศนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พรนั้นน่ะ เหมือนติดตามตัวคุณนะคะ คุณได้รับพร จะสำเร็จ enjoy กับพรที่คุณได้รับ enjoy กับช่วงของปักนี้ โมเมนต์นี้นะคะ มีความสุขแหละ มีข่าวดีเข้ามา เหมือนพรที่เคยขอไว้จะประสบความสำเร็จนะคะ ในปักนี้ ก็ขอให้พี่น้องทุกคน Fc ทุกคนโชคดีนะคะ ขอให้เป็นปักที่ดีสำหรับทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากมาย อย่าลืมไปติดตามอีกช่องหนึ่งนะคะ สำหรับความรักรายปักนะคะ Tarot หกสิบสี่ Love Healing นะคะ อีกช่องหนึ่งนะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เลิฟเลิฟค่ะ